เนี่ยโมดูล
อาร์เอหยุดป่ะเนี่ยอาร์เอวันเนี้ย
โมดูลนะครับโมดูลที่เราใช้
พลาดอะ
ทดสอบ power นะครับ หรือกำลังส่งนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็นโมดูล
ไม่อยู่ไม่อยู่
แบบใช้งานฉับฉวยเนาะ
ทำงานอยู่
แบบใช้งานฉับฉวยนะครับ พอดีได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้ผม gen เข้าไปที่หนึ่ง หนึ่งกิกนะครับ หนึ่งกิก นะครับ หนึ่งกิก ความแรงลบสามสิบนะครับ อันนี้เราก็อยู่ใน range ของ หนึ่งจุดแปด กิก ลบสามสิบมันก็จะได้ลบสามสิบสามเนาะ แต่ถ้าเราอยู่ใน range ของ หนึ่งร้อย เมกนะครับ ดูนะ ก็ได้สามสิบนะครับ range เจ็ดร้อย เมก สามสิบเอ็ด range หนึ่งจุดแปด สามสิบสาม range สองจุดสี่ ได้สามสิบสี่นะครับ ก็ไม่รู้ความแม่นยำมันอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> แต่ว่าเราเอาไว้ใช้แบบว่า เหมือนว่าเช็คว่าเครื่องเราหรือรีโมทเรากำลังส่งมันออกไหม ผมว่ามันก็พอพอใช้ได้นะ แต่ผมจะลอง gen ขึ้นไปอีกนะครับ นี่ประมาณลบสิบเก้า นะครับ ลบสิบเก้า ยี่สิบเนี่ย เดี๋ยวลองไปศูนย์สิ ศูนย์ ดี บี เลย ศูนย์ ดี บี บอก out of range นะครับ นะครับ เอาลอง ลดลงมา เดี๋ยวนะ ผมศูนย์ ดี บี ที่ หนึ่งจุดแปด กิกสิ ลองดูนะครับ ศูนย์ ดี บี out of range นะครับ ลดลงมาลบหนึ่ง ลบหนึ่งมันบอกลบห้า <laughs> ลบหนึ่งมันเท่ากับลบสี่นะครับ นะครับ หรือถ้าเกิดเราตั้ง หนึ่งร้อย เมก out of range นะครับ ดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่ ลบ อ่า ผมลบห้า ลบห้าไม่ได้ห้าจุดสี่เนาะ อันนี้ที่ หนึ่งพัน เมกนะครับ หรือ หนึ่ง กิกนะครับ range ที่สอง เจ็ดร้อย range ที่สาม หนึ่งจุดแปด range ที่สี่ สองจุดสี่ เออ อย่างนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะตั้งที่ร้อยเมกเนาะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะใกล้เคียงสุดไหม นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนความถี่แล้วกันเป็น หนึ่งร้อย เมก หนึ่งร้อย เมก นะครับ แต่ว่า gen ที่ลบห้า ดี บี เหมือนกันนะครับ เขาก็ฟ้องว่า มัน out of range นะครับ เพราะว่าไม่ได้ถึงลบแค่ลบห้านะ เนี่ยลบห้ามัน out of range นะครับ เราก็ต้องลดลงมา ลบหกได้ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ย หนึ่งร้อย เมก ก็ น่าจะพอใช้ได้นะ ลองไปที่ หนึ่งพันสองร้อย เมก หนึ่งพันสองร้อย เมกเลย เจน เจนที่หนึ่งจุด ตั้งที่ หนึ่งจุดแปด แล้วผมบวก บวกเป็นหนึ่ง ดี บี นะครับหนึ่ง หนึ่ง ดี บี บวก out of range นะครับ ลดลงมาหน่อย ศูนย์ ดี บี ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เท่ากับลบสี่ นะครับ ตั้งตั้ง band หนึ่งร้อยเมกผมว่าน่าจะแม่นสุดมั้ง อันนี้ให้ต่ำกว่าลบห้านะ นะครับลบสี่ ลบสามจุดห้า ลบสี่นี่พอมาพอจะขึ้นแล้วนะครับ ลบสี่เท่ากับสี่จุดหกห้า ลบห้าเท่ากับห้าจุดหกห้าเนี่ยเพราะนั้นมันลอสไปในสายด้วยนะครับสายมันค่อนข้างยาวสายประมาณเมตรหนึ่ง บวกข้อต่อด้วยนะครับ เพราะนั้นผมว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะ เนี่ยตามสเปคเลย นะครับลบห้าสิบห้าถึงลบห้า ดี บี นะครับเนี่ยเขาบอกห้ามเกินบวกห้านะ มันก็จะเอาเลงไปนะ ก็น่าจะพอใช้ได้สำหรับเช็ค power กำลังส่งนะครับ ของ อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับที่กำลังส่งไม่แรงนะครับกำลังส่งว่าเบา อันนี้ผมเน้นเอามาเช็คพวกรีโมทนะรีโมทตระกูล สองจุดสี่ หรือ เก้าร้อย เมกนะครับอย่างจริงเครื่องมือที่บ้านผมมีอยู่แล้วแหละนะครับ ก็อันนั้นเครื่องมือใหญ่นะครับอันนี้ก็เอาไว้ จับฉวยนะก็พอได้นะครับ เอามาแชร์ให้ชมกัน